ตอนนั้นกูใช้
เพิ่ม
Robux ซื้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูสุ่มปืนก่อนสุ่มยังไงวะ
กดไอ้นั่นก็
อันนี้ 400ใช่ปะ
ใช่
มันได้กี่กล่อง
ได้กล่องเดียว
กล่องเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย skin ปืนเท่อยู่นะเบล
สมใส่
ของกูมีของกูสีทอง
เขามีสองอันอ่ะ
สมใส่แล้วเหรอโอเคกูใส่มาแล้วอ่ะไหนวะกระเป๋า
ไอ้กู
อ๋อนี่ไง
จำได้ว่าเมื่อวานที่มึงเอามีดมันจอวิ่ง
โอเคไป
ชิว ไอ้โฟส
เฮ้ยกูได้ skin มาใหม่วะโคตรเท่เลย
มันก็ได้ skin อยู่ใหม่แล้ว
ไหนวะพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้กู
เฮ้ยค่อยโดนชุดนอนฆ่า
ไม่กูเองโฟสกูเอง
นะ
โอ้ไอ้โน่ยิงกูเฉยเลย
กูได้ยิงไอ้เหี้ยนี่กูยิงมันไม่โดนไอ้เหี้ยมันเล่น step อะไรของมันวะ
มัน step ยองแยงไง
ฟิวฟิวเก็บมันเลย
กูเจอเอ้ยมันมีตัวลอยหลัง
ใครทำมึงฟิว
ไอ้ตัวดำอ่ะ
ไอเบคอนใช่ปะ
ไอ้ล้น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 ตายไอ้ล้นตายเฮ้ยกูเจอไอ้ดำ
ไอโฟ
ไอ้ชุดนอน
กับฟิวนี่หว่า ตอนที่เจ้าวิ่งมา
เออกูเจอไอ้ดำไงเมื่อกี้เนี่ยไหนว่าไอ้ชุดนอนได้กูเก็บไอ้ชุดนอนก่อนเลยไอ้ชุดนอนเป็นเหรอ
กูต้องเก็บไอ้ที่
ชุดนอนแม่งเป็นงานว่ะ
เป็นงานเหรอเนาะ
ไม่ฟิวกูต้องใช้ step การเล่นของกูออกมาแล้ว
เฮ้ยไอ้ล้นไอ้ล้นอย่ายิงสวย ส
เนี่ย
เต็ปสเต็ปไรน้อง
กูต้องเก็บไอ้ชุดนอนก่อนแล้วเนี่ย
สเต็ปไรน้องนี่ไงตายชุดนอนเหรอ
ตายตาย
สวยสวยสวยน้องสวย
กูยิงไอ้ดำก่อน
นี่ไงอ้วนโดนตู
นี่ไงโดน
กูได้ยิงไอ้ดำอยู่
ไอ้โหลแม่งยิงกู
ยิงไม่โดน
นี่ไง
เฮ้ยไอ้นี่เล่นเป็นคนเดียวเลยฟิว
เออได้นะไอ้ดำว่าจะไม่เอามึงซะแล้ว
อลเวทอ่ะ อุ้ยชุดนอนฆ่ากู
เออไอ้รถยิงโคตรแม่นเหรอ
ไอ้โรนเหรอ
เออเนี่ย
ฟิวฟิวกูอยู่ในฟิวอ่ะมึง ไอ้น้ำแข็งอ่ะ
เดี๋ยวยิงไอ้รถก่อนได้ไอ้โฟน
ไม่กูยิงไอ้โฟส มันหลบได้ไงวะของมันวะ
โคตรแม่นไอ้พวกเนี้ย ไปไหนแล้ววะ
เขาใช้มีดบังต่อฆ่าเจ้าอ่ะ
โคตรยำ
สะสมปืนมาด้วย
โคตรยำเกียดอะโคตรยำเกียดอะ
เฮ้ยคนจับเกียร์
เขาสุ่มปืนบังต่อมาฆ่าไอ้โน่เลย
ใครวะใครวะใครวะ
กู อย่ายิงกู
กูยิงไอ้โฟสกูยิงไอ้โฟสชุดนอนมาดิ
เนี่ยชื่อนอนตายยัง
ตายแล้วโดนกูยิงไอ้เหี้ย ชุดนอนมันเป็นควยเลยพวกกู
ไปไหนกันหมดแล้ววะ
เนี่ยชุดนอนฆ่าชุดนอนตาย
กูจะกะ กูฆ่าชุดนอนไปก่อนละ
เพื่อนตายแล้ว กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ชุดนอนไอ้ล้นตายล้นตาย
กูเจอชุดนอนชุดนอนอยู่
ป่องไอ้เหี้ย
กูเจอไอ้ร้อนกูเจอไอ้ร้อน
ชุดนอนฆ่ากูตายอ่ะ
นี่ไงโอ้โหมันไม่ตายได้ไงช็อตเมื่อกี้เนี่ยระยะจูบเลยนะ
ไอ้ร้อนโดนไอ้ร้อนโดนไอ้ร้อนโดน
ใช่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  เฮ้ย
ไอ้เบคอนไอ้เบคอน ไอ้เบคอนโดน
นี่ไง
ไอ้เบคอนโดนนะโจ
นี่ไงตาย
ไอ้กูโดนเบคอนตักการ
นี่ไงตาย เออไอ้โลน <laughs> ได้โลน
ไอ้โฟส ไอ้โฟสเองโฟสเอง ไอ้โฟสยิงเมื่อกี้มึง
กูยังไม่ได้คิวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่กูโดนไอ้โลนยิง ใครวะเนี่ยไอ้โน่เหรอ
กูเองกูเองกูเองเดี๋ยวกูเก็บไปรถให้
ได้เอามาเลย
เดี๋ยวกูจะเก็บไปชุดนอนก่อน
นี่กูเจอไอ้โลนละ
เก็บชุดนอน
นี่ไงตายโลนตาย ชุดนอนตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ใกล้กระฟิว
โอ้ยเหี้ยตกใจ
เหี้ย
กระฟิวฆ่ากูตาย
<laughs> ตกใจเหี้ยมือลั่น
มือถือลั่น
ใครบอกมา jump scare กูเหี้ยเอาไปดิ
ไอ้โล้นตายโล้นตาย
เจ๊ไอ้ชุดนอน
ไอ้ล้นยิงกูเมื่อกี้ไอ้ล้น
ไอ้ชุดนอนอยู่ข้างบนนะเมื่อกี้น่ะไปไหนละ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างกับใคร
ไหนวะ ข้างล่างแล้ว
ไอ้โฟจะใช้มีดบังตอฟันไหมโฟ
เออเชี่ยมันแม่นจังวะเมื่อกี้โดดลงมาแล้วนะ
เนี่ยโจไอ้ชุดนอนเหรอ
ไอ้เบนเทนแม่ง
ไอ้โลนยิงเมื่อกี้
ไอ้คนใส่เสื้อเบนเทนอะเจอกู
ไอ้กูเอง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 
แม่งนำกูเหี้ยกูไม่ทัน
ใช่เหรอ
นี่ไงตายโอ้ยเชี่ยชุดนอน
เขาเรียกว่าฝีมือใช่ฟิว
ชุดนอนตายอะชุดนอนตาย
ไอ้โฟฟิวเรียกว่าฝีมือเรียกว่าฝีมือ
เจ๊ ไม่น่าใช่นะฝีปากนะว่าเกี่ยวอะไรเมื่อกี้อะ ไม่ไหน
เขาเรียกว่าฝีมือกันโฟสเขาเรียกว่าฝีมือ
สวยมือฝีตูด
นี่ไง
มาดีชุดนอนโดน
เจ๊โน่เจ๊
กูยิงไอ้เหี้ยฟิวก่อนแล้วคนแรก
วิไอ้ล้นตาย
ตายไอ้ชุดนอนตายโดนสโคปยิงไกลไงช็อตเมื่อกี้เนี่ย
ตายตาย
เดี๋ยวของเฮ้ยใครกระโดดลงมาวะเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ยกู ใครรู้
มันเป็น ไอ้นี่ไอ้ skin ค่อยเอง skin ลิงอะ
ไปไหนแล้ว
ชุดนอนอยู่นี่ชุดนอนข้างบน
เล็งอยู่เนี่ยไม่โดนวะ ตาย
เดี๋ยวกูจะซื้อปืนเดี๋ยวกูไปหาสุ่มกล่อง
กระฟิวเขาอยู่ข้างหลังเจ้านะ
กูไปหาสุ่มกล่องแล้วอันละพันดีกว่า
ไอ้โน่แล้วเนี่ย ตาย
ไอ้ยี่โฟยิงกูได้
ไอ้ชุดนอนยิงกูได้
ไอ้โฟได้
คือไหนวะชุดนอนเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้โฟได้กูสุ่มปืนมาแล้วมึงเจอกูไอ้น้ำผี
นี่ไง นี่ไงตายช็อตเมื่อกี้เดี๋ยวโคตรน่ากลัวเอ้ยชุดนอนข้างบนชุดนอนข้างบน
เอาไอ้โรนไม่ตายได้ไหม
ไม่ใช่ดิไอ้โล้นนี่วะอะไรล้น
อะไรวะมึงเล่นได้ลุมอ่ะ
ล้นอะไรล้น ล้นอะไรล้น นี่ไงล้นตายไง หน่อยยิงกูกูว่าแล้วเล็งกูอย่างงี้ ห้ามแล้วห้ามไม่ทันเลยช็อตนี้กูได้มาตกวันที่3เฉยเลย
ที่ห้าเหี้ย
กูได้ที่
ซูมก่อนซูมก่อน
สุ่มปืนกันเนี่ย
1 2 3 4กูได้ที่4
อยากได้ขวานอะอยู่ไหนวะขวานคืออะไร
เฟียว
ไม่อยากได้อาวุธขวานอะกูได้ pickaxe ว่ะ ซูมได้ปะ
เฮ้ยกูสุ่มได้มีดว่ะ กูสุ่มได้มีดนะฟิว
พอดี
มีดวนได้ เดี๋ยวเข้าเกมไม่ดูฟิว
นี่อ๋อมันมีขวานด้วย ไหนว่าตรง
เหี้ย skin กูปืน skin ปืนกูโคตร เขาไม่เฟียวเลย
ไปเรา
กูสุ่มกล่องแล้วกูสุ่มกล่องละพันนะเนี่ย
ไปแล้วนะ
ได้ของดี
นี่กูได้ pickaxe ไงกูได้ของเท่ไปละเฮ้ยแม่งเร็วฟันเร็วด้วย
พี่แก๊กเหรอ
เฮ้ยโฟร์ขอลองของหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยไอ้เขียว
ชุดนอนตายชุดนอนตาย
ชุดนอนตายแล้วเหรอ
เออเขายิง
ใครวะเนี่ยใครวะ
เฮ้ยเล็งกูเล็งอะไรน้อง
ชุดนอนฆ่ากู
ฟิวกูนี่มันเอง
สวย
กูไปเจอล่อให้
เฮ้ยโน่เหรอเนี่ยโอ้ยโทษทีโทษที
มึงยิงกูใช่ไหม่
ไม กูตกใจไง
ชุดนอนตายชุดนอนตาย
เจอ ไอ้โน่กับกูโดนกูฟันคอแล้ว
ไอ้ดำ ไอ้ดำ
เบนเทนโดนกูเบนเทน
ไอ้เหี้ยยิงกูเฉยเลย
เอาด้วยกับฟิวไอ้ยิงไอ้เบนเทน
กูกระเด็นเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูได้ยิงกี่โพสเนี่ย
ชุดนอนกระเด็นอ้าวกูก็ตาย
ไอ้เหี้ยกูได้ยิงชุดนอนไอ้เหี้ยฟิวไปฆ่ามันเอ้าไอ้วะ
ไม่น่าวิ่งไปเลยเหี้ยชนเมื่อกี้เนี่ยกระเด็นเลยกู
กูได้ เมื่อกี้หยดไอ้เหี้ยฟิววิ่งมาหากู
กูชุดนอนฆ่าก็ตายกับฟิวอะไรอ่ะ
ชุดนอนเหรอ ใครบอกเก่งเกินหน้าเกินตาใครบอกเก่งเกินหน้าเกินตา
ใครไม่รู้
โนตาย
กูยิงหัวไม่สนลูกใครอ่ะใครไม่รู้
เพื่อนไปไหนหมดแล้วมีแค่นี้เหรอวะ อ้าวกระเด็นกระเด็น
ฟิวได้นะ
กูจะ อะไรน้องกูไม่ได้ยิง
ไม่ใช่
ฟิวชุดนอน
ไอเบอร์สองไอเบอร์สอง
กูกำลังไฟกับมันอยู่
ไอเบอร์สองมันยิงกูได้ไอเบอร์สอง
นี่ไงโดนสับ
ไอเบอร์สองได้เบอร์สองได้
มือสองอะไรน้อง
เบอร์สองยิงกู ไอเบอร์หนึ่งนี่ไอเบอร์หนึ่งนี่ห้าว มันเป็นห้าวน้ำขิง
เอาไปยิงกัน <laughs> กระเด็นเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไอฟูไม่ได้ยิงกู
อะไรกูเจอแล้วกูเจอคนที่ยิงมึงละโน่อยู่นี่โน่มันยิงมึงอ่ะ
ฟิวฆ่ากูทำไมเนี่ย
ไม่มันอยู่นี่เนี่ยคนที่ยิงมึงอ่ะ
เบนเทนเหรอเบนเทนเหรอไอ้สัตว์
นี่ไงตาย
ไม่ชอบเบนเทน
มึงชอบการตายฟด
นี่ไง pickaxe สับคอรู้จักว่า pickaxe มรณะ ก็ไอ้ดำไอ้เหี้ยดำ
เขายิงโคตรไกลอ่ะ
เอามันเอามันดำดำดำเอามันดำ
ฟิวยิงไอ้ฟด
เอาเลยเอาเลย ไอ้เหี้ยกูจะตาย
บอกแล้วกูอย่าใกล้ฟิวกูเอง
พี่โน่อย่า อะไร
กูไปด่าไปนี่ กูไปด่าความเร็ว กูด่าความเร็วแสง
มันไปไหนแล้ววะชุดนอน
นี่ฟิวอยู่กู
อยู่นี่
ตาย
โนโดน
ได้อย่างนี้ใช่ไหมโฟด
ไอ้ชุดนอนตายยัง
ชุดนอนไม่ตาย
ใครวะ
ก็ยิงไม่ได้
เออหน่อยเดียวพลาดหน่อยเดียวเมื่อกี้เนี่ย
ไอชุดนอนเหรอ
เออ
เดี๋ยวกูเลยเก็บ
ตายชุดนอนตายแล้วชุดนอนตายแล้ว
สวย กูได้เก็บชุดนอนให้ซะหน่อย
เฮ้ยไอ้ดำเหรอนั่นนะเกือบโดนกูยิงแล้วไหมล่ะ
ไอ้ดำได้ดำได้ไอ้ดำ
ตายไอ้ชุดนอนตายแล้ว
ไอ้ดำได้ไอ้ดำ
เฮ้ยไอ้โน่กับกูโดนกูยิงเมื่อกี้เนี่ยเอ้าไอ้โฟนเหรอนั่นน่ะ
เอ้าเหี้ย
ไม่กูนึกว่าไอ้ตัวสีดำนั่นไง
ใครวะ ไอ้เหี้ยไอ้กูจำได้ไอ้เหี้ยนี่มันคำก็ทำไมกูไว้ไอ้นั่นน่ะ
ได้นะนี่ไงวิ่งมาใกล้อย่างเงี้ย
เออเหี้ยวิ่งโคตรไกล
เฮ้ยมึงเห็นมันไหมนะโน่
ไอ้โฟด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 
เฮ้ย
ไม่
ได้
เอ้าไอ้เหี้ย
มึงยิงกูก่อนเนี่ย
ไอ้นั่นมันหายไปไหนแล้ววะ
กูยิงเหมือนไม่สนลูกใคร
ตาย ใครอยู่ข้างบนกับมันอะ
ค่อย
เอาล่ะ <laughs> มึงเหรอ ไม่กูถามว่าใครไง
ค่อย
ไอ้กูโดนชุดนอนเก็บมาฟิว
อยู่ไหนชุดนอนอ่ะกูหาไม่เจอเนี่ย
กูเจอ ส่งคอยแน่ส่งคอยแน่
อยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงกูเจอแล้ว
ชุดนอนอยู่ข้างบน
ยี่ฟิวยิงกู
เอ้าไม่ได้ยิงไอ้ดำเหรอ
ไม่กูฆ่ามันไปแล้ว
อ๋อนี่ไงเจอไอ้ชุดนอนละ
ตายแล้ว
เฮ้ยไอโน่ไอโฟนเหรอเนี่ย เกือบโดนสับกูแล้วไปแหละมึงวะเมื่อกี้เนี่ย
ค่อยเลงมาแล้วใครวะ
ตาย
นี่ใครมันยิงคิวไว้สัตว์
มึงเล็งตั้งนานกูเห็นมึงเล็งเป็นชั่วโมงแล้วเมื่อกี้เนี่ย
10 องศาประมาณ
ไอชุดนอนนั้นโดนเขายิงงง
101
นี่ไง
10 องศาไทย
นี่ไง
100 เมตรประธาน
นี่ไง
สิงมาเมตร สูง
นี่ไง
ไอ้ฟิวมันยิงมันยิงมันโดนไหม
โดนโดนโดน
สวยสวยสวย ใครวะ
ไอ้ดำไปไหนวะ
ไอ้โน่แม่งชอบยิงแต่กูเป็นโรค
มึงเป็นขั้วเลยอ่ะ
เอ้าเฮ้ยชุดนอนได้นะชุดนอน แน่นะชุดนอนเดี๋ยวไม่ได้นอนนะคืนเนี้ย
ชุดนอนแต่ไม่ได้นอนนะไม่นอน
คืนนี้เดี๋ยวไม่ได้นอนนะเพื่อน
ใช่คืนนี้ไม่ได้นอนเนาะ
เออได้ดำได้
<laughs> ขอโทษ
ไอ้ ดำได้
ใครเอาเลย
ไอ้โน่หลบดิโน่
กูจะ
อ๋อนี่ไอ้โฟร์ดีกว่า
ค่ายนี่กูจะค่ายชุดนอนตัวเอง
ตายตายตายกูฆ่าชุดนอนให้ละ เออไอ้นี่แม่งแอบตั้งนานกูว่าอยู่มันหายไปไหน
นู่นไหนวะ
มันแอบอยู่ข้างกำแพงเว้ย
ไอ้เรื่องอยู่นะโซ ไอ้แม่งแอบโคตรเนียนเลย
นี่ไงตายตายตาย
ไอ้กูโดนชุดนอนว่ะ
โอ้ยเหี้ยกระเด็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูจะไปเก็บชุดนอนก่อน
นี่ไงไอ้โฟร์มึงอย่าวิ่งเข้ามาดงตีนอย่างนี้ดิมึงโดนลูกกระสุนสไนกูนะตายตายตาย
โดนค่อยฆ่าด้วย
ใช่
<laughs>
นี่เอ้าไอ้เหี้ยโน่เลงกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนนี้ไม่เจ็บเลย ไอ้พวกสวยน้ำขิง
รอบนี้
ที่หนึ่งครับ
อ๋อไอ้เหี้ยกูได้ที่สองเฉยเลยอ่ะ
กูที่1 2 3 4 5กูที่5
ตอนนี้กูได้900กว่าแล้วอ่ะ
กูได้แค่100เอง
เขาได้600อ่ะ
อยากได้สไนสักอันเฮ้ยกูได้สไนสีแดง เฮ้ย
ไหนดู
สไนสีแดง ระดับตำนาน
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรน้องเนี่ย ระดับตำนาน
สีทอง
ก็นั่นแหละมันเป็นปืนสีแดงไงขอบสีทอง ก็ขอมีดได้ไหม
นี่แหละไอเด็กเคี้ยนี่แหละไอเด็กเคี้ยนี่แหละมึง
เฮ้ยมีดกูก็ได้ตำนานเนี่ยขอบสีทองเป็นมีดสีเขียว
ไอ้นี่แหละ ฟิวกูโคตรเกลียดไอเบคอนเลยแม่งเล่นมุมอ่ะ
มากูได้อาวุธดีๆมาทั้งคู่แล้ว ไหนขอดูมีดหน่อยเช็ดเข้เออ กูกำลังดูมีดกูอยู่เลยกูมือเลย เอ้า
เนี่ยไอเบคอนกูเกลียดมัน
กูตายได้ไงเนี่ย ไปไหนแล้วล่ะ ไอ้
ไอ
ตาย
เดี๋ยวไอเจ๊นี่โดนกู
อีเจนี่เหรอ อีเจนี่เหรอยิงเพื่อนกูอ่ะเออตาย
โพสนี่ใช่โพส อันนี้ใช่ดับทองไหมโพส ใช่ดับทองสอนไหม
ไม่รู้
ใช่ดับทองเหรอ ใช่ดับทองไหมฟิว
ไม่โนมึง ฮะ ใช่ใช่ใช่
มีสองอัน
เอาดี
อีเจ
เฮ้ย ดาบแดงกูมีฟิว
เอาดี
ไอ้โพสใช่ดาบแดงไหมโพส
ไม่ใช่
หาตัวอยู่เนี่ย
สีอะไรเนี่ย
สีทอง
อันนี้ใช่เนี่ย
อะไร
ค่ะ
เอ้า
สีแดงเหรอ
มึงสงสัยเนี่ยอะไรเนี่ยโน่เขายิงกันอยู่เนี่ย กูตายเพราะไอ้โน่เลยเนี่ย
พันวันเลย
ให้กูดูเหี้ยอะไรสาระ
นี่ไง
ดาบเก่ายังเท่เลย
ไอ้เหี้ยเจ๊นี่แม่งเดินไปเดินมานั่นแหละ
นี่ไง กูยิงไม่โดนมันเลยอะไอ้โฟนอะไรนั่นน่ะ
ใครวะ
ไอ้โน่อะไรเนี่ยอ๋อนี่มีตัวด้านหลังด้วย ไปไหนแล้ววะ
กูค่ายแล้วพี่กูค่ายแล้ว
ใช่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 
มันโดนมีดอาคม
เฮ้ยใครกระเด็นวะเมื่อกี้เนี่ย อีเจอีเจเออเฮ้ยมันทำไมมันช่วยกันดีจังวะ
มึงตัดหน้ากูทำไมวะ
ไปไหนกันละ
เฮียโน่อะ
เอ้า
โน่
ต่อหน้าต่อตากูเลยอ่ะ
แม่งเฮียกูบอกอยู่อย่า หยุด
อย่าอยู่
ใจเย็นนะที่แกตายเหี้ยไล่สับตั้งนาน
กูแบบ
เอ้าเฮ้ยสองตัวสามตัวนี่มันช่วยกันนี่หว่าเฮ้ยมันมาช่วยกันมันมีเพื่อนมันมีเพื่อนไอ้ชุดนอนมีเพื่อนแล้ว อะ
ตายตายชุดนอน
ไอ้ชุดนอนมันมีเพื่อนแล้ววะ
ตาย
เฮ้ยกูโดนไอ้เจ๊ทองดำ
ชุดนอนตายสองรอบแล้ว
สองสองเจ๊เลย
โดนกูฆ่าสองรอบอ่ะ
มาดิอินดี้ทองใคร
เฮ้ย ระยะจูบขนาดนี้กูยิงไม่โดนได้ไงวะช็อตเมื่อกี้เนี่ย
ไม่โกงไอ้เหี้ย
เออ
เดี๋ยวกูจะใช้สไนโป้งยิงแม่ง
ไปไหนแล้ววะไอ้หาแล้วมันยิงกูอยู่ไหนวะ
หามึงอีเจ๊ยิงอีเจ๊อยู่เนี่ย ตาย
ไม่แล้วมึงยิงกูทำไมเนี่ยฟิว
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจกูยิงแม่ง
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
ชุดนอนตายชุดนอนตาย
ไปไหนกันหมดวะไม่ค่อยเห็นใครเลยเนี่ย
ไอ้จีนี่แม่งเล่นลุมว่ะ
ตาย
เดี๋ยวเจอมีดหมอกู
มีดหมอมีดหมอ ไปไหนกันหมดแล้ววะ
มีดหมอ
อยู่ตรงกลางหมดอ่ะ
เดินหาคนไม่ค่อยเจอเลย
แม่งกลัวแล้วฟิวทำไมมึงตาย
เออ
กูแม่งเล่นข้างนี่เหรอ
นั่นแหละพวกมันเป็นข้างเดียวกันเว้ยเราต้องร่วมมือกันฟดโน่
นะไอ้โน่อยากฆ่ากัน
ร่วมมือกันได้ละ
กูจะใช้อภิชาโคมกูออกมา
ใช้มีดหมอกู
ฟิวมาตรงนี้ฟิวมาตรงกลางฟิวมาตรงกลาง
มันอยู่ข้างกับตรงกลางกันว่ะ
นี่ไงนี่ไงตายหนึ่งเออเนี่ยมันช่วยกันจริงด้วยเว้ย
ฟดกูช่วยฟดเดี๋ยวกูล้างแค้นให้
เฮ้ยไอ้โฟดยา ไอ้โน่นี่หวะ
เกือบลั่นไก่แล้ว ไอ้ฟิวหลังเข้า
เอามาดิเอาหลังกูหน่อย
ตายได้เหี้ย
เออโอ้ยอีเจ๊ยิงแม่นมาก
ตาต่อไปค่อยเปลี่ยนปืนก่อนว่าเล่นปืนนี้ไม่ได้
พวกกูละ
เหี้ยเฉียดนิดเดียวกูจะตาย
อุ้ยเชี่ยสลับกันเลย
ไอ้เชแม่ง
แลกกันเลยช็อตเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เช
โอ้ยเจ๊มันยิงแรงว่ะ
นี่ไง ใช่ใช่เจ๊มันเล่นเป็น
ไอ้เจ๊ต้องเจอปืนนี่กู ปืนสุดที่รักกู
เจ๊มันเล่นเป็นวะ
พวกเพื่อนแม่ง
เออ มันมีตัวแจมด้วยไง
พวกเพื่อนมันอยู่ข้างๆกันหมดเลย
เออเนี่ยเพื่อนมันยิงกันแม่นยังวะ
ตายตายตาย
ไปเจ๊ตาย
ใช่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 
ไอ้เจ๊เพื่อนมันตาย
เราต้องดูด้านข้าง
อะไร เลงอะไรน้อง
เลงซามาเลงไม่เมา
เลงเอ้ย เออมันแม่นยังวะ
ใช่เดี๋ยวกูใช้มีดอาคมกูไป
ไอเจ๊แม่นกว่า
กูเจอไอ้โน่กูเจอไอ้โน่แล้ว
เจ๊แม่นกว่าเจ๊
โน่กูอยู่ด้านหลังน้อง เฮ้ยมีโฟนจะข้าง
กูเก่งไง
ใช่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 
กูเก่งกันยิง
แล้วไอ้โน่มึงอะไรเนี่ยน้อง
มึงมาบอกกูทำไม
มึงก็เห็นว่ากูวิ่งไปอย่ายิงกูดิ
กูจะยิงไอ้เหี้ยนั่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูวิ่งเข้าไปใกล้แล้วมึงไม่ต้องยิงกูสับเอง เหี้ยกูจะฆ่ามันได้แล้วเฮ้ยสวยสวยสวย
กูจะยิงมันไอ้เหี้ยมันมาตัดหน้ากู
ด้านข้างมีด้านข้างมีเมื่อกี้
น่ะกูวิ่งไล่มันอยู่เนี่ยกูวิ่งไล่มันอยู่
เห็นตัว แล้วก็หลังเอง โคบหลัง
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
โคบโคเวอร์
อุ้ยเชี่ยเยอะมากเลย
เฮ้ยฟิวให้กูช่วยไหม
สวยช่วยกูหน่อยเลย โอ้อีเจก่อนโอ้โหเอาอีเจไม่ทันว่ะ
เจมโดนกู
เจ๊แม่งมือโคตรไวอ่ะ
เออมันยิงไวมากเลย แม่นด้วยมันจับมันเหมือนจับวางเลย
เหมือนเล่นเมาส์อ่ะเล่นในคอมอะ
เออ ดูดิ
เอ้ยโดนกูยิงหัวแตก
โอ้โห บีดไอ้นี่ก็เล่นเป็นวะเดี๋ยวกูเล่นบีดเอง
เฮ้ยแม่งเล่นมีด ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไปไหนวะ
กูเจอ
เอาอีเจ๊ก่อนอุ้ย
ไอสตาร์
ตายตายตายอีเจ๊
ใช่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 เอาไอ้ตัวบีดหน่อยไอ้ตัวบีดอะ
อีเจ๊ไม่ตาย โอ้แม่งเจ๊ยิงอ่ะ
ไอ้เจ๊ทำอะไรพี่ชายกู
กูเห็นไอ้โน่เลย
เจ๊เจ๊
หมดเวลาแล้วหมดเวลา
โอ้เกมนี้ไม่เกมนี้ติดที่6เลยอ่ะ
เกมนี้กูเตะที่